เฮ้ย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 ขอลองหน่อยดิ
เฮ้ยอย่างนี้สนุกเลยดิ
อย่าทักอย่าทักข้างหลังมันบอก
อ๋อ
เลยหมุนเลือกจะหมุนเอา เลือกที่จะหมุนเอา
เหมือนหมอแคนไหนเหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ได้เก่ง
เลยตูดเลย
มาแล้ว
เดี๋ยวนี้ทำไมเตะแต่ตูดกันวะ
เดี๋ยวเด็ก นี่คืออะไรกันวัวเลยอ่ะ
เฮ้ยโดน
เอาดิ โอ้ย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 
ถามจริง
ถอดรองเท้าทำไม
กูเข็ดแล้วกูใส่เข้าไปมาเลยที่นี่กูเข็ดกับแม่งมากแล้วเหมือนมาซ้อมเป็นต้องยิงไอ้เหี้ย หมายโอเคนะครับผมเหมือนเชื่อคิดที่คุณได้เห็นกันเลยนะครับวันนี้เราจะทำลาซานญ่าแบบพี่โดมปกรณ์ ลัม
เราต้องพูดเพราะๆเหมือนพี่โดมด้วยดิพี่โดม
ครับเขาพูดไงพูดไง
วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเตรียมซอสที่หอมมาก
แต่หน้าเขาไม่เหมือนเลยเนาะ
ได้กลิ่นจังเลยนะฮะหอมมากตอนนี้ ถึงเวลาของการใส่เนื้อ
วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเตรียมซอสที่หอมมาก
วันนี้เราทำลาซานญ่ากินกัน ใครเคยกินลาซานญ่ามาบ้าง
กูของโปรดเลย
เคยกิน
เอาจริงกูไม่เคยกินเลยเคยดูแต่ในเจ้าเหมียวจอมซนสีทองกาฟิลชอบกินลาซานญ่า
ใช่
อ๋อเหรอ
แล้วเห็นมันกินแล้วแบบว่าเฮ้ยหน้าตาอร่อยดีอ่ะ
ลอง
Once again, my life has been saved by the miracle of lasagna.
มาโอเคขั้นตอนแรกเลยจะเอามาลงนี้
เนย
มาใส่หม้อไว้นะครับ
เคี่ยวให้มันละลาย
เคี่ยวนี่ต้องเป็นพวกหมาป่าอะไรพวกนี้ไหม
ไอ้นั้นมันเคี่ยวเสือ อยู่ในที่ไหนอยู่ที่นี่
กูพูดหมาป่าไปเคี่ยวเสือ
ไอ้เหี้ยกูถามอยู่ที่ไหนบอกอยู่ที่นี่ด้วยนะไม่ได้อยู่ในเสื้อด้วยนะ
เสื้อมองไม่เห็นอะไรอย่างงี้ก็ไม่ว่าไป
เดี๋ยวจะเอาเนยผมไปละลาย
แต่ระหว่างนั้นเราก็เตรียมอันนี้ได้
อะไร
ซอยหอมใหญ่กับกระเทียมให้เข้ากันแล้วก็ ซอยกับเทียม
พร้อมแล้วเอาไปทอดไปเอาตังไป
ไอ้บ้า ไอ้บ้า
บ้าไปแล้ว
แครอทด้วยแครอทด้วยไอ้เหี้ยกูไม่อยากหั่นอ่ะหั่นแล้วร้องไห้อ่ะ
มีวิธีหั่นหอมที่ไม่ร้องไห้ด้วย
ทำไงทำไง
ให้คนอื่นทำให้
ยังไงกูก็ไม่ร้อง
เขาบอกว่าถ้าคาบอะไรสักอย่างไปตรงปากเลยมันจะไม่ร้องไห้
ไม่ขีดไฟ
นี่เหรอ
ใช่ข้ามไม่ขีดไฟ
อันนี้ได้ไหมทัพพีได้ไหม
ไม่ได้
ลอง
ไม่ได้เดี๋ยวพูดกับคนดูไง
ก็ไม่ต้องมึงพูดบ่อยมากมั้งในคลิปอ่ะ โอ้พูดเยอะเหลือเกินหนวกหูหมดแล้วเนี่ย
แต่เขาไม่เข้าใจว่าทำอะไร
โอ้ยพอหนวกหู
แต่หูเจ็บคอแล้วแต่จริงแล้วมีสิ่งที่ถูกต้องคือเอาหอมเนี่ยปอกเปลือกแล้วก็ไปแช่น้ำแข็งกับน้ำก่อนให้มันเย็นแล้วก็เอาขึ้นมาหั่นจะไม่แสบตาถูกต้องอันนี้คือดูมาดูช่องชีวิตสดใส
เดี๋ยวอ่ะ
พวกไฟผลิตค้าพวกอะไรเงี้ย
ใช่
ดูไฟมินิครับ
กูชอบดู
อันนี้เนยละลายแล้วใส่แป้งใส่แป้งเราต้อง
ต้องร่อนเหรอต้องร่อนเหรอ
ร่อน
ทำไมต้องร่อนด้วยอ่ะไม่ใช่ทำขนมเค้กเหรอ
มา
แต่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 ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆนั่งเธอเกินใครก็มีแต่เฮง
เฮงเฮงไปรอตรงนู้น ไม่เสร็จหรอก
เอานมมาใส่ให้หน่อยนม
สด
ถึงไหนแล้วเนี่ย
อีก
อีก
ไง
ยุ่งอะไรเนี่ย
อยากจับบ้างอ่ะไอ้เหี้ยกูไม่ได้โยนนะขอโยนหน่อยเว้ยวิธีการโยนของ3อย่างครับทุกคนเริ่มจากอันเดียวก่อนปึ๊บปึ๊บเอาให้ชินจนสามารถหลับตาแล้วก็โยนได้แล้วเราอยากจะรู้สึกว่าเฮ้ยลูกบอลมันอยู่กับเราเลยนี่หว่ามันคือส่วนหนึ่งเราเลยนี่หว่าเพิ่มเป็น2ลูกครับพอเราชินแล้วโยนจับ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 จนสามารถหลับตาแล้วโยนได้เนี่ยเวลาเราชินแล้วมันก็กลายว่าเฮ้ยลูกบอลคือส่วนหนึ่งของเราจริงๆอ่ะ มันอยู่เราตลอดเวลา
ว้า ว้า
แล้วถึงขั้นตอน3ลูกทำยังไง
3ลูกแล้วปึ้งปึ้งปึ้งให้นี่เงินฝึกก่อนปึ้งปึ้งปึ้งพอรู้จังหวะปุ๊บมันจะโฟมเองเราเริ่มเร็วเริ่มเร็วเริ่มเร็วหลับตาได้แล้วมันจะเป็นตัวหนึ่งกับเรา
โอเคปึ๊บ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 โอเคสวยงาม
อยู่ข้างหลังไอ้เหี้ย
แต่ว่ามันเร็วผมแล้วนะครับ
ต่อไป
ลูกหลานว่างๆไม่ได้ทำมันเร็วผมได้
แครอทเอาไปเนี่ยต่อไปใส่ชีสใส่ชีสแครอทเอาไปเนี่ยเอาซอยด้วยเหมือนกัน
เฮ้ยเด็กไปเรียนพิเศษมันไม่อยากเรียนกันไปเรียนคณิตมันยิ่งเรียนก็อยากให้มันเรียนพิเศษอีกทำไมต้องเรียนพิเศษเพราะว่าการศึกษาไทยมันไม่อำนวยความรู้ที่แท้จริง
ใช่
บางที่นะครับคนมาสอนเด็กเรียนต้องบอกเลยว่าไปดูต่อใน YouTube เองทำไม YouTube เป็นพ่อแม่วะ แม่งเนี่ยกูเนี่ยกูทำมาสัญญาเป็นเนี่ยกูเรียนรหัสกรรมไหมกูดูพี่โดม
เออ
พี่โดมปกรณ์ ลัม มีคนสอนกูชักว่าวไหมไม่มี มันสอนกูตอนม.3 กูชักว่าวแต่ม.1
ยูทูบสอนไหม
ไม่มี
เรียบร้อยอันนี้เสร็จแล้ว
เย้
ทีมซอส
ต่อไปเอากระทะมา
เพิ่งรู้ในกระทะแค่นี้169นะทุกคน
มึงไม่ดูครีมมันล่ะ
มีราคาบอก
อันนี้แป้งหรือรังแคสบอนอะไรวะ
อุ้ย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 ไปแล้ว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 
ไปแล้วกูไม่อยู่
โอ้ย เครียดแล้วเดินไปโคตรไกลเลย
เอาอะไรผัดนะเอาหมดนี่เลยเหรอหมดนี่เลย
แค่ขาวปอดมึงใหญ่มึงไปทำเสียงยาวแข่งกูไหมพูดว่าโอฮาน่านะ
โอฮาน่า
ใครยาวสุดชนะ เอาให้สัญญาณหน่อย
โอเค3 2 1
โอฮาน่า อุ้ยยี่แม่งไวใจใหญ่แม่งยาวจัดอ่ะ
มึงหยุดได้มาทำไมอ่ะ อุ้ยที่มันพอเราสองคน
สองคนแล้วอ่ะ
เฮ้ย
สามแล้ว
โอ้ยอุ้ย เร็วไป
เร็วเกินไอ้เหี้ย
เร็วเกินไป
แต่มันเร็วนานจริงนานจริงมันคือทำอย่างเงี้ย6 นาทีมั้ง ใช่
เหรอ
หมดแล้วหมดอีกหมดแล้วหมดอีก
ก็ไอ้เหี้ยก็ตอนมันดูดหลุมเท่าเนี้ย
ไอสัตว์กูเหลืองแล้วมั้งไอ้เหี้ย
อ้าวโอเคเอาหอมกับแครอทหั่นเป็นเต๋าเต๋าเต๋าแล้วเต๋าต้องมีเลขไหมมี1
กระเทียม
ถึง 6ไหมไม่ต้องมีไม่ต้องขนาดนั้นนะครับ
เดี๋ยวรอให้หอมแล้วก็ใส่หมู
ไอ้
ร้อยหอมเลยเหรอ
มันบอกว่าร้อยหอมอ่ะ
เอาเยอะเหรอเรามีเยอะมากนะ กูนั่งเล่น TikTok ดูเด้งยังเขินเลยนะ ไม่น่าไปทำกันอ่ะ
คือมึงหอมกันมาตั้งแต่สมัยก่อน ใส่หมูแล้วใส่หมู
ใส่หมูดิ
ใส่กะเพราด้วยพี่
เอา ผัดน้ำราดเฉย
อะไรครับ
เฮ้ยใบเหลืองไอ้สัตว์
No สแกนไปเฮ้ย สแกนมาละเด้อายุมันโนอายุมันโน
สุดค้างพลัง คุณสุดค้างพลังอ่ะ
โอ้ยตัดเตียปีตัดเตียปี
ไม่เหลืองไม่เหลืองไม่เหลือง
โอ้ยตัดเตียปี
โนโนโน
โอ้ยใช้สิ่งนี้นะจัง
มันเป็นภาษาบาลีวะ
โอโนสยามะ
เฮ้ย
ทุโนพันเต
เฮ้ย
ทุกคนทุกคน
ยินเสียงไอ้เสียง
ทุกคนทุกคนทุกคนเสร็จแล้วแป๊บหนึ่งต้องทำใหม่หมดเลยหมูเน่า
เฮ้ย
หมูซื้อมาวานแช่ตู้เย็นแล้วมันแป๊บเดียว
ลองดมดิ
ไม่ใส่หมู
ไม่เก็ต
แต่ซื้อหมูไปว่ะ
เอาไปล้างเลย
อุ้ยเหี้ยพอ แม่งเน่าแม่งเน่า
ระวังร้อนระวัง
ดีนะเรายังทำไม่หมด
โอ้ยเฮียอย่างเฮีย
โอ้ยโหดมากโหดมาก
ไปแล้ว
อ้าวโอเคเดี๋ยวต้องไปซื้อหมูก่อน หมูเน่า ซื้อไว้เมื่อวานแช่ตู้เย็นไว้แต่ว่าลืมเสียบปลั๊กตู้เย็น โอเคเดี๋ยวไปเอาหมูใหม่ก่อนนะไปไวแล้วกันโย่ โอเคครับผมระหว่างที่รอหมูก็จะหั่นไอ้นี่ไว้หั่นกระเทียมให้เป็นเต๋าๆเป็นลูกเต๋าไว้นะครับเพื่อให้ง่ายต่อการปรุงนะฮะแล้วฝั่งนี้ก็จะเติมนมเข้าไปเพื่ออะไรให้มันเหนียวขึ้น
ให้มัน
นูร่วนขึ้น
ร่วนขึ้นกว่านี้เพราะว่าอันนี้มันเหนียวไปใส่ชีสเยอะใส่ชีสเยอะไงชอบชีส เวลาอบมันจะได้แบบ ยืดไง
อุ้ยไม่ส้มไม่ส้มไม่ส้ม
ที่ไม่ทันดี ดีดปิง
ชอบเลย
ทำได้ไงวะ ยิ้มหวานเลยคิดได้ไงวะ
ไอเด็กเหี้ย
ดูไฟหน่อย ดูไฟให้หน่อย
อูดอูดพันให้หน่อยดิ
เฮ้ยโอ้โหเหี้ยหนักเลยกูไอ้เหี้ยมา
มึงดูดออริกาโน่กันเหรอ
ไปคันเลยคันเลยมานั่งออริกาโน่กันดีกว่ามานั่งไอกันชิบหายอ่ะเนี่ย
ดูวิธีนะฮะมันเป็นเรโบเกียร์
เฮ้ยอย่างน้อยได้ feel ไอเว้ยนี่เอาเกียร์ก่อนมันเล็กไปมันน้อยไปแล้วก็
เฮ้ยทำไมเขาต้องทำไปปลายเป็นแบบว่าเป็นจรวดๆอย่างนั้นด้วย
เอาไว้ปิดไม่งั้นเดี๋ยวมันหก ไอ้เหี้ย
มึงสู้กูไม่ได้หรอกกูบอกจริง จังหวะที่มึงแบบ ปังไปแล้วไอ้เหี้ยหลับเผลอๆยืนเอ่ยกูเอาไม้จิ้มตาเนี่ยแจ็คเลยเรียบร้อยไม่ต้องใช้คาถาด้วยไอ้สัตว์
แซ่เล่ม โอ้ลาคูบา วัชวปัตโตนู
อันนี้เป็นตัวอะไร
เป็นศาสตราจารย์
ศาสตราจารย์สเนป
กลัวแม่โจ้ มาถอน มันตายเพราะเวทมนต์หรอกไอ้เหี้ย
ไอ้แม่งใช้ไม้แค่สิบบาสุก้า
ไอ้สัตว์เจอไม้กูเจอโอ้ ปัญญาอ่อน
โอเคเราได้หมูมาแล้วนะครับหมูใหม่เลยหมูใหม่ทำไงหมูใหม่
เหมือนเดิมเอาไปแช่ตู้เย็นให้เน่าก่อน
โอเคผัดกันสองอันนี้
เฮ้ยจุดเตา
เหมือนเดิมผัดเหมือนเดิม
ไม่ไปหารี่มานานเลย
แสบคอเลย
มาโอเคนะครับเดี๋ยวจะตั้งไฟไม่ต้องร้อนมากนะครับให้มันแบบพออุ่นนะเดี๋ยวมันทำให้หอมไหม้นะครับผมใส่น้ำมันไปเป็นมรกตก็ได้หรือว่าเป็นอะไรนะบ้าง
ไอ้95
95ก็ได้
เฮ้ยแต่พวก
แพงนะ
แต่พวกอย่างนี้ต้องใช้น้ำมันมะกอก
อ๋อ
ได้ต้องใช้น้ำมันมะกอก
น้ำมันมะกอกกับน้ำมันมาดื่มไม่ได้นะเดี๋ยวนี้น้ำมันมะกอก
น้ำมันแล้วน้ำมันมังเอกเป็นไง
มีอีกก็อย่างงี้ไงอ่ะลองกดสิ
เฮ้ย อันตรายไอ้เหี้ยมันกดได้ออกมาเลยแม่งอย่างนี้มาแล้ว
เป็นยังไงนะอยากกดเลยอยากกดจังเลยขอกดทีนึง
เฮ้ยเขาอยากกดด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอลองหน่อยดิ
เฮ้ยอย่างนี้สนุกเลย
เอาไอ้สัตว์ไม่ไหวเนี่ยว่ะ
มันเอาคนไม่กดถูกไง
ปุ๊บแล้วมันมีแบบอย่างนี้เลยเหรอ กระทะกูไหม้แล้ว
โอเค
ไอ้เหี้ยใส่แล้วนะ
มันเกินไป ตอนนี้เอามะละ
กอ
อะไร
แครอท
กับหอม
กระเทียมผัดให้เข้ากัน
เกิดส่งกลิ่นหอมมาตลอดนะ
ใช่
จริงๆเราไม่ต้องซื้อน้ำหอมเลยนะผัดในห้องน้ำแล้วก็ผัดตัวลอย
กลิ่นอาหาร
มันหอมคนละอย่างไอ้เหี้ย
ก็บอกว่าหอมอ่ะไอ้เหี้ย
หอมไม่กลัวเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแบบเฮ้ยกินสเต็ก
ใส่หมูเข้าไป
นอกจากหมูใส่ไก่ได้ไหมถ้าหมูจะทำแต่กินลาซานญ่าแล้วใส่ไก่ได้ไหมคือคนคลีนอ่ะ
ได้ใส่ไก่ในนั้นปกติมันเป็นเนื้อมากกว่า
อ๋อเหรอ
ใช่ปกติเป็นเนื้อ
เราไม่กินเนื้อเหรอ
ไม่กินเนื้อ
เฮ้ยเหมือนทำให้อัลฟากินอย่างนี้เลยนะ
โอ้โห วาร์ปเหรอ
โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้ยสีไม่ได้ดิ
ทำไม
สีต้องกินช้างอย่างเดียว
ซื้อช้างให้สีกินเหรอ
ใช่ไม่กินเร็ววะ มาม่าช้างน้อยไง
ไปเวนั้น
กูแม่งเบื่อสัตว์
เบื่อสัตว์อ่ะ
ต้องเล่นตามอารมณ์เขา ปรุง
เอางี้ดีกว่าเคยกินอะไรแปลกที่สุดเลยเลือกไล่มาจากเดียวเลย
แปลกที่สุดเลย
เป็นสัตว์เป็นเขาเรียกโปรตีน
หนอนด้วง
โอ้ยหนอนด้วง
ไอ้กระดึบกระดึบอ่ะ
ใช่
ด้วงมะพร้าว
แล้วเนี่ยครับทุกคน หนอนด้วงเราเคยพูดเอาไว้ในตอนกินงูถ้าเกิดเราถึง300,000ไลค์เมื่อไหร่เราจะกินหนอนด้วงแต่บอกไว้ก่อนเลยหนอนด้วงมันทำให้ช่องเราบินไอ้ดิวอะลองกินหนอนด้วงในช่องมาแล้วคลิปเหลืองคลิปติดโดนแบน
ใช่
ก็เลยคิดว่าอยู่ว่าโอน่าอาจทำให้ไม่ได้นะครับ
อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์บางอย่างที่แบบว่าดีกว่าหนอนด้วง
โป้
ถูกต้องจะเซอร์ไพรส์ให้นะครับถ้าเกิดคลิปละ1 300,000ไลค์นะเพราะว่ามีคนทวงมาแล้วก็เห็นใจ
ใช่มาเขียนเลยนะว่าทารุณสัตว์
ใช่
ใช่ในช่อง
กินไม่ได้จริงขอโทษด้วยนะครับแต่ช้าอะไรที่มันสนุกสนานแล้วก็สุดมันกว่านั้น
ได้กลิ่นเลยนะ
ต่อไปนะครับผมปรุงรสใส่หมูสับไปเรียบร้อยแล้วกำลังจะใส่มะเขือเทศบดลงไป
ใช่ใส่เยอะไหมก็
แบบนั้นเลย
เอาตามใจชอบเราอะ
ชอบจัดเลยดิคนเนี้ย
ในนี้มีอะไรบ้างสบอล
มีมะเขือเทศมีหอมมีกระเทียมแบบที่มันปั่นรวมกัน
เรียบร้อยแล้ว
แล้วสับทำไม
เอาให้มันได้ texture ในการเคี้ยวไง
แล้วฟิวเจอร์อะบอล
ไอ้ฟิวเจอร์อยู่แถวสเปล
แล้วฟิวเจอร์บอร์ดอะ
ฟิวเจอร์บอร์ดต้องไปซื้อร้านเครื่องเขียน
แล้วเมเจอร์อะ
เมเจอร์ก็ดูหนังไง
เอาเมเจอร์อะ
อุ้ยโอเจอร์นี่ฮีโร่เลย
แล้ว
จูเจอร์
เฮ้ยจูเจอร์5สี
แล้วจูจี้อะ
รอบหน้าเราเอางี้ไหม แบบว่า
จูจี้อะจูจี้อะ
เดี๋ยวจัดเด็กๆนะเดี๋ยวจัดโต๊ะนั่งคุยตรงนู้นเดี๋ยวกูยืนทำตรงนี้เราก็แยกกันกล้องไปเลย
ทำเหมือนร้านอาหารลุงพันธุ์มั้ยล่ะ โต๊ะได้เราคุยกัน ให้ลุงพันธุ์ทำมา
แถวนี้โตฉากเขาไม่มีแล้วนะ
ใช่จบแล้วหูเป็นตำนานมาก15 ปี
สปอนนี่คือแฟนตัวจริง
จริงทุกฉากอะ
ก่อนนอนต้องเปิดแล้วก็หลับไป
ให้มันเป็นเรื่อง
ไอ้เรื่องฮา เรื่องตลกก็ได้อะ
ไอ้เหี้ยจะสวยอยู่แล้วไอ้สัตว์
warm อ่ะถึงเวลา warm ไม่นี่ก่อน
อ๋อ
ว่า
แม่งมองตากันแค่แป๊บเดียวอ่ะทำสิ่งเดียวกันได้ กูเห็นแล้วแม่งมองแค่แป๊บเดียวแม่งทำเหมือนกันเลย
มา warm เครื่องบอกนะว่าเครื่องทอดน้ำมันเนี่ยเป็นเครื่องที่ Amazing ที่สุดแล้วนะ
บอล
ใช่
เนี่ย
มันสามารถทอดได้โดยที่สมอนเกิดเหตุการณ์อะไรกันนะ
ไก่ KFC ทำไม
เรา
เฮ้ยกูปูให้แล้วหรอ
ทำไมวะ
ไก่ KFC เป็นไงนะ
วันนั้นนิวกินไก่ KFC แล้วมันเหลือพอมันเหลือเสร็จใช่ปะ
เอาไปเวฟบางคนเอาคนไปเวฟ
เอาไปเวฟพอเวฟมันเป็นอะไรนิ่ม
นิ่มไม่ลอย
ลองเอาเข้าหม้อนี้
เป็นไงต่อ
เหมือนเดิม
ไอ้ที่
กลับมาเป็นไก่
เหมือนเพิ่งสั่งมาเลย
ใช่กรอบเหมือนเดิม
เล่นอย่างนี้ไม่ยอมเล่นพูดกูพูดไปฟังกันอยู่อะ เรื่องจริงเรื่องของเขา เขาลืมไง
ใช่บ้านยังไม่มีไอ้หม้อนี้เลยบ้านยังไม่มีไอ้หม้อนี้เลยบ้าน
เขาไม่ถึง อุ้ยแค่นี้ก็ลาซานญ่าแล้วนะ
เฮ้ยถ้าใส่เส้นกับสปาเกตตี้ก็สปาเกตตี้เลย
ปกติได้นะถ้าเกิดใส่ ลูกชิ้นไป น้ำจิ้มชิ้นนะ เฮ้ยไม่รู้มันเล่นอะไร
ไม่ใช่ หลังไม่ใช่
เฮ้ยอ๋อระหว่างรอนี่ เตรียม
อะไรอ่ะ
ฐานมัน
เราก็เอาอันนี้ใส่ก่อนแล้วก็ใส่ครีมแล้วก็ปิดทับยังไงแล้วแป้งอันเนี้ยอันนี้อะไรอันนี้วางไว้
ใส่อย่างนี้เลยใช่ไหม
วางไว้ก่อนเสร็จแล้วอันนี้ใส่
อันนี้คือขั้นตอนการบรรจุเลยใช่ไหมนี่
บรรจุ
อันนี้ใส่อันนี้คือใช่แล้วเหรอ
ใช่
เฮ้ยมันก็ไม่ได้ยากนี่หว่าลาซานญ่าก็ไม่ยากแค่ชื่อยากเฉย ของพี่โดมครับของพี่โดม
ครับของพี่โดม
เสร็จแล้วก็ใส่นี้
ใส่ซอส
ใส่แป้ง
ชั้นไปเรื่อย
เยอะน้อยแล้วแต่
มันก็เหมือนขนมชั้นนี่หว่า
ขนมชั้นมันไม่ใช่ขนมเธอ
แล้วก็แผ่นนี้ทับอีก
ไม่ดีหรอก
แผ่นทำไมไม่เต็มสักอันเลยวะมึงจะสับเป็นไพ่เลยเหรอไอ้เหี้ย
อ้าว
เรียบร้อย
ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้
ต้องตัด
เออ
นี่
อ๋อได้
อ๋อ
ตัดให้
นั่น
เออ
เฮ้ยดีดี
ได้ ดี
เฮ้ย
ไม่ดีแล้วอันนี้ไม่ดีแล้ว
ดีแล้วดีแล้วเออ
เฮียโคตรใจขายหมูสับอ่ะ
เออ
ไอ้อามทำดีไว้วันนี้ เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยชมได้เดี๋ยวเดียวเองไอ้สัส
กดเข้าไปกดเข้าไปกดเข้าไป
ชมไม่ได้
กดเข้าไปให้มันแน่นๆ
ก็ชอบคำชมเว้ย
ชมแล้วเลย
ทุกคนด่ากู
เว้ยสัตว์เหี้ยไอ้นอนไม่ไผ่
กู โอ้โห คนด่วนไอ้สัตว์
เออ
ด่ามัน
ไอ้เหี้ยไอ้คูน้ำไอ้สัตว์
ด่ามัน โอ้ย ที่ละลื่นด้วย
โอ้
ลื่นด้วย
ไอ้เหี้ยแล้วบางทีเหม็นด้วย
เขาทิ้งบุหรี่ลง
มาแล้วมาแล้ว
มาเริ่ม
ไปเขาทิ้งบุหรี่ลงไปอ่ะ
มาแล้วไป
นี่ละพร้อม
เดี๋ยวรอเอาไงต่อไงต่อ
อบ มันวอร์มเสร็จแล้วใช่ไหม
วางเสร็จแล้วก็
ดึงออกมาเลย
stop มัน stop มัน
อุ้ยร้อนแล้วดิ
ร้อนเลย
เอาทำร้อนก่อนให้มันละอุก่อนเหรอ
มันจะได้แบบว่า
วอร์มหม้อวอร์มหม้อ
warm หม้อเสร็จแล้วทางไหนต่อก็ใส่ไปเลย
วางเลยระวังร้อนนะ
ใช้ได้คุ้มเปล่า
เฮ้ยฟอยฟอยคุมนี่เหรอคุมใช่
เสียดายเลย
ไม่เสียดายหมู เสียดายฟอย
กี่นาทีในการอบนี้
15 นาที
15 นาทีกับความร้อน180 องศาในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับผมบ้านใครมีหม้อทอดไร้น้ำมันสามารถไปทำลาซานญ่ากินเองได้
180 องศา 16 ได้
หรือว่าทำหมูกรอบให้อร่อยเลย
เออ
มาเริ่มใส่แล้วนะครับ180 องศากับ15 นาทีจะเกิดเป็นอะไรรอติดตามชมกันในสัปดาห์หน้าวันนี้
โอ้ลาไปก่อน ไอ้เหี้ยอะไรวะ
กำลังจะกดเลยเนี่ย เอาแล้วเริ่มไปนะ
เย้เริ่มแล้ว
180 องศา15 นาที
เย้
แฮร์รี่พอตเตอร์จะมีคาถาเป็นเกี่ยวกับพวกกาแฟเยอะ
ยังไง
เอสเปรสโซ่
คาปูชิโน่
นั่นไงเห็นไหมกาแฟเยอะลาเต้
ชามะนาว
อเมริกาโน่
ชาเขียว
แดกโซดาแดก
แหมนี่สายไม่กินกาแฟมาด้วย
แพ้เลย
สายกระชายอย่างเดียวสายชาอย่างเดียวเลยกาแฟไม่แตะเลยอ่ะ
เฮ้ย
เจอชาเขียวแพ้เลย
ถ้าไม่อยู่ในวิดีโอคู่ฉับกวยแล้วนะ
ชาเขียวเลยช้ากังเรา
แพ้เลยกูแพ้เลย
โอเคข้ามไปแล้วการทำงานหนึ่งรอที่สุดด้วยนะครับผมไปดูกันเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เอาละทีเนี้ยถ้าบอลจะอกได้หรือเปล่ายกได้หรือเปล่ายกได้หรือเปล่าทีเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ที่มันไม่มีอะไรมือหรือเปล่า ที่จับนั้นมือหรือเปล่า
เปิดแล้วนะ
เอาเลย
ตรงนี้ บับ
ร้อนมาก
อุ้ยแป้งติดแล้ว
อุ้ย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 ได้อยู่นะ
อุ้ย ได้
ได้อยู่นะ
กูกินก่อนเลย
ไอ้อ้วน
เต็มปากเต็มคำ
ป้องมึงกินบ่อยป่ะมึงสั่งแก๊บบ่อยป่ะ
บ่อย
ลาซานญ่านะ
ไม่ลาซานญ่าไม่ค่อยสั่งแต่พวกแบบว่าพวกพิซซ่าไก่ทอด
มันเกี่ยวอะไรอ่ะ
อยากพูดเฉยๆก็กูสั่ง
เกี่ยวเหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่เกี่ยวก็หลุดดีควาย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยมึงอย่าไปดิมึงอย่าวะ
ลิงอะไรมาอยากไม่อยากก็อย่าไปแต่งดิ
ไอ้เหี้ย
เหี้ยอยากไปแต่งดิ ไก่อะไรกับแจ้ดิ
แจ้ฟ้าไอ้สัสฟ้า lab
lab ลิ้นลิ้นช้างช้างว่าวลาลงกรกอประตู
ตัว
น้ำ
น้ำอะไร
น้ำตก
ตกอะไร
ตกปลา
ปลาอะไร
ปลาหมอ
หมออะไร
หมอดู
ดูอะไร
ดูไพ่ไพ่ปอก
ปอกอะไร
ปอกเด้ง
เด้งอะไร
เด้งดึง
ดึงอะไร
ดึงเด้ง
เด้งอะไร
เด้งดึง
ดึงอะไร
ดึงเด้ง
เด้งอะไร
เด้งดึง
ดึงอะไร
ดึงเด้ง
เด้งอะไร
ขาย
640,000 บาทสุดท้ายแล้ว
ให้มันไปเลยอย่างกับรู้ว่าข้างในมีอะไรไอ้โง่
640,000ขอนับสอง
ปิด
ปิดประมูลที่ 640,000 บาท
ขาย
อร่อย
มันฝรั่งมากเลยอ่ะ
มันคืออาหารฝรั่งจริง
รสชาติฝรั่งชอบ
รสชาติฝรั่งชอบ
กลางๆนี่แหละ original เป็นอย่างนี้แหละ
ถ้าเป็นคนไทยก็เดี๋ยวใส่ซอสมะเขือเทศเพิ่ม
คนไทยจะทำให้มันรสชาติจัดขึ้น
เห็นกาฟิวกินแล้วมันน่าอร่อยไงทำไมมันดูมันเลี่ยนอ่ะ
รสชาติฝรั่งนะ
แต่กูชอบนะ
กินไม่ได้แต่บอลไม่ชอบนะข้าวเหนียวมากินไหม
นี่ไม่อ้วกเข้าไปอีกเนี่ย
ลาซานญ่าที่เราทานมานะครับ
อร่อย
อร่อยอร่อยอร่อยแต่ไม่ชอบ
แต่ว่า
แล้วแต่คนแล้วกัน
อาจจะไม่ถูกปากคนที่ชอบกินอาหารรสจัด
กูให้สี่
กู8เลย
กูก็8
กูให้สี่
กูกลางๆ
5พอไม่ถนัดของอย่างนี้กู8กินได้
ทำไมกินแล้วไม่มีความสุขล่ะ
นะ
มัน
มันต้องมีความสุขดิวะ
มันเหนื่อยอะนะมันต้องแบบมันเป็นอาหารที่ลด energy หรือไง
เราไม่ถนัดพวกนี้เหรอ
อย่างนี้ควรเอาไปให้พวกวัยรุ่นใจร้อนกินอ่ะ
ทำไมวะ
เฮ้ยมึงเอาเปล่ามึงเด็กไหนวะคิดว่ามึงเจ๋งเหรอ
สวัสดีครับ
ใจเย็นลง
เป็นฮอลคูเลย
ลาซานญ่ากู
แต่จริงก็มันอร่อยแหละมันเป็นรสชาติของฝรั่งนะครับผมใครที่สนใจ
ดูหลังไอ้ป้องมัน
ใครที่อยากทำก็ทำกินได้มันง่ายมากนะครับผมเดี๋ยวทิ้งลิงก์พี่โดมไว้ข้างล่างนะครับกดดูพี่โดมได้เลยโอเคให้คะแนนต่างๆกันไปความชอบแต่คนไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้ไปสายส้มตำเลยสายลาบสาย
ตำมะม่วงตำมะม่วง
ซอยจุกกินไม่เป็น
ไม่เป็นเลยไม่เอาเลยโบกมือบ๊ายบายไม่กินละไม่เอาเลยบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
โถไปเทิร์น
แต่บ้องที่เมนชอบอาหารนี้
ทางนี้
เพราะว่าคู่นี้เขาพิซซ่าอะไรมาแล้วด้วย
ช
อบชีส
แต่หน้าอย่างหน้าแบบไม่ได้นะ
บูลลี่หน้าคนอ่ะ ดูดิ
โฟไฟตาแงวตาแงวปิ้วปิ้ว
เราไม่ออกเลยว่ามันจะพูดอะไรอ่ะ
อ้าปากไปแล้วอ่ะแบบปิ้ว
คะแนนรวมก็คืออร่อยแต่แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับผมทำเองกันได้ดูแต่ต้นคลิปเลยจะเห็นวิธีการทำหมดเลยซื้อของมาให้ที่พบกันนะครับแล้วอย่าลืมซื้อหม้อนี้ด้วยทำอื่นได้ด้วยนะครับสุดยอดจริงเนี่ย
หลายอย่างมากมันใช้เตาอบได้
ได้นะครับผมสนใจก็ไปซื้อได้ครับผมที่ไหนก็สักที่หนึ่งขอบคุณพี่โดมด้วยที่ให้เรามานั่งดูลาซานญ่านะครับผมก็อร่อยดีนะครับพี่โดมแล้วก็ขอบคุณที่ดูจบคลิปนี้ด้วยนะครับผมกดไลค์แชร์ subscribe โอน่าด้วยนะครับเจ้าเสือหน้าชอบแค่นี้แหละนะจบกันไปแล้วกันวันนี้นะครับผมคลิปโดนจองไหนคลิปหน้าเลยนะครับครับ
ไม่รู้เรื่องเลย
เหมือนกอไอ้เหี้ยไอ้ยามึงมัดเงื่อนตายให้กูเนี่ย
ใช่ ไม่มีอะไรทำ
ไม่มีอะไรอะไรก็
แล้วใคร
ข้างหลัง
ใครมาให้
ไอ้ยี่นี่
ยืนไม่มีอะไรทำกูนั่ง โอเคแล้วเดี๋ยวได้อะไรก่อนสวัสดีครับลาซานญ่า อาหารฝรั่งไม่เคยทำมาก่อน
ไม่ได้เลยเหรอ
ยักษ์สัตว์ตัด
เดียวเนี่ย
โอ้โห
ถ้ารายการไม่ได้เชฟเป็นอย่างเงี้ย
ตอนแรกๆวางว่าเพื่อนลงอ่ะ
กูวางหรือกูต่อยเนี่ย
เชฟเอียน
ไม่ใช่ กูทำไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ย
พอกระชากเสร็จแล้วก็อย่างเงี้ย
ไม่เป็นอะไรไม่ได้เชฟอ่ะ
ออกไป
ขายมากะเพราหน้าบ้านก็ได้แล้วทำกับกูอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยไม่เอาก็ได้เชฟมิชลินไหนเหี้ย
ผมเป็นเพื่อนเล่นคุณเหรอ
OHANA